สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธ์ตุลาการคุริศขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสำนิกตุลาการครับผม
วันนี้ก็จะมาทำหมูแดดเดียว EP ที่110ค่ะ วันนี้หมู1 กิโลค่ะ ซอสฝาเขียว เอาชี้เลยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี น้ำปลาครึ่งทัพพีในน้ำปลา น้ำมัน <laughs> งา1 ทัพพี กระเทียมสับ1 ทัพพี น้ำตาลครึ่งทัพพีอ่ะลงมือนวดเลยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ ลงมือนวดเลยจ้า ฝีมือการนวดโดยครูฤทธิ์นะคะ วันนี้ โดยคุณสามีครูอำพันธ์ค่ะ
ตอนแรกก็บอกว่าเปลี่ยนเติบครับพี่น้อง เปลี่ยนยาวเลยทีนี้ นึกว่าจะเปลี่ยนเติบแค่ วันสองวัน อันนี้ยิงยาวเลยครับพี่น้อง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ หรือว่าได้ออกกำลังกายไปในตัว
คุณพันธ์ทำแคบหมูแล้วค่ะวันนี้ค่ะ EP ที่110ค่ะทำเรียบร้อย เดี๋ยวจะอัพให้ FC ดูนะคะ เดี๋ยวจะโหลด
พี่น้องมา
วิดีโอ
ดูกัน
นวดไปเลยค่ะ ประมาณ นั่นแหละ ประมาณเท่าไหร่นะ
15 นาทีครับ
15 นาทีค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อ นี่ค่ะ สวยเลยค่ะ นวดไปเลยค่ะ ใช้เวลานวดประมาณ15 นาทีค่ะ หมูนุ่ม อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าเรานวดใช้เวลานาน หมูแดดเดียวเนี่ยเรานำไป ทำอาหารได้หลากหลายเมนูนะคะ มี เมื่อเช้านี้ก็ทำอะไรนะคุณฤทธิ์เมื่อเช้า ต้
ต้มจืดครับ
มจับฉ่าย ใช่ไหม
ครับผม
ต้มจับฉ่ายหมูแดดเดียวค่ะเมื่อเช้านี้ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ต้มจับฉ่ายหมูแดดเดียวลาบหมูแดดเดียว อะไรอีกอะพล่าหมูแดดเดียวค่ะ อะไรอีกนะ น้ำพริกหมูแดดเดียวค่ะหลายอย่างเลยค่ะมีน้ำพริกหมูแดดเดียวด้วยค่ะ แล้วก็หมูหวานจากหมูแดดเดียวค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องครัวคำพันธ์ตุลากันค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ เหนื่อยไหมคะคุณฤทธิ์คะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยก็ต้องใช้ความเพียร เป็นที่ตั้ง นะการทำงานเราจึงจะประสบความสำเร็จเราต้องอดทนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุมพันจะ ทอดให้ดูนะคะทอดหมูแดดเดียว EP ที่110ค่ะพรุ่งนี้ค่ะ ตอนนี้กำลังนวดอยู่ค่ะ หมูแดดเดียวกับแคบหมูจะไปพร้อมๆกันนะคะ
เฮ็ดหยังไม่หยังอย่างมึงไม่นะ
ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง
ไหนเนาะ เดี๋ยวได้กูเลย จะได้กล้วยนี่ อันเนี้ย นะ ไปไหนเขาจะมาบ้านมึงเนี่ย ฮะ บอกไปไหน
มันจะปิดไม่ได้นะ มันล้นเกินไป มีผักอะไรนึ่งใส่ปลาได้ไหม มีผักอะไรนึ่งใส่ปลาได้ไหม ไม่มี
ว้ายใครเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ย มาเร็วมาเร็วมาเร็วดีกว่ามา มาเร็ว มานี่มานี่มานี่ ตอนนี้8 นาทีแล้วค่ะ อีกประมาณ7 นาทีค่ะ นวดเข้าไปเลยค่ะ นวดไปเรื่อยๆค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ เราจะใช้เวลานวด15 นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้หมูเรานุ่มค่ะ นุ่มอร่อยด้วยค่ะ ทำกับข้าวก็อร่อยอร่อยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สัวไอ้ นุ่มแล้วค่ะ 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 นุ่มมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง9 นาทีแล้วด้วยค่ะเด้อ นะอีกประมาณ 5-6 นาทีค่ะ ก็จะเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เป็นการทำหมูแดดเดียว EP ที่110ค่ะ อัตราส่วนนะคะ หมูแดดเดียวก็เนื้อหมู1 กิโล เราจะใส่ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีค่ะ ใส่น้ำปลาครึ่งทัพพี แล้วก็ใส่น้ำมันงา1 ทัพพีค่ะ ใส่น้ำตาลครึ่งทัพพี ใส่กระเทียมสับ1 ทัพพีค่ะ แต่แซ่บเลยค่ะพี่น้อง ใครจะใส่ผงนัวก็ใส่ได้นะคะ ตามใจชอบค่ะ ใครชอบใส่ก็ใส่ ใครไม่ชอบใส่ก็ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ค่ะ แต่ว่าสูตรตามที่ครูพันธ์ได้แจ้งไปนี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ รสกลมกล่อม แล้วก็นุ่ม เพราะว่าหมูตรงนี้เราใช้หมูจากหมูสามชั้นค่ะ ใช้จากหมูสามชั้นมาทำค่ะ หมูสามชั้น แล้วก็แล่ในส่วนที่เป็นหนังกับมันไปทำแคบหมู แล้วก็ส่วนที่เป็นเนื้อเราก็มาทำเป็นหมูแดดเดียวค่ะนี่ค่ะ อร่อยอร่อยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อนี่ค่ะ การทำงานทุกอย่างต้องใช้ความพยายามความอดทนเราจึงจะประสบความสำเร็จค่ะ ไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่ายนะคะ ก็ต้องอดทน คุณพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ให้ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการทำงาน นะคะ ให้บรรลุตามเป้าหมายของการทำงานค่ะ ทำงานก็ทำด้วยใจค่ะทำด้วยใจ เราจะประสบความสำเร็จ เราจะประสบความสำเร็จในการทำงาน นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ทุกกำลังแรงใจนะคะ ก็ถือว่ามีคุณค่ายิ่งเลยนะคะ คมพันธ์ก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้11 นาทีครึ่งแล้วค่ะ11 นาทีครึ่งแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะครูพันธ์จะร้องเพลงสระอัวให้ฟังนะคะ เพื่อที่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจะได้นำไป ปรับประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ซึ่งเป็นเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมา ด้วยตนเองนะคะ เป็นนวัตกรรมสำหรับนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ เพลงสระอัว อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไร อัวเอ้ยอัวสาระอัวมีตัวอะไรวอแหวนไม่หันอากาศวอแหวนไม่หันอากาศแม้เธอฉลาดนั่นแหละสระอัวอ้าวอัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไร อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไรวอแหวนไม่หันอากาศวอแหวนไม่หันอากาศแม้เธอฉลาดนั่นแหละสระอัวชักแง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 กชักแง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 ก อันนี้คือเพลงสระอัวนะคะ คำที่ผสมสระอัวเมื่อมีตัวสะกดจะตัดไม้หันอากาศออกค่ะ เวลาอ่านแจกลูกสะกดคำอย่างเช่นคำว่าสวน ก็สะกดว่าสออัวสัว สัวนอสวนสะกดแบบนี้นะคะ ถ้ามีวรรณยุกต์ รออัวรัว รัวมอรวม รวมไม่เอกร่วมนี่ค่ะ หรืออาจจะเป็นสออัวสัวสัวดอสวดปออัวปัวปัวดอปวด การสอนนะคะ ถ้าเราใช้เทคนิคการสอน BBL 5 ขั้นขั้นสรุป นะขั้น summary ขั้นสรุปความคิดรวบยอดจะให้นักเรียนออกมาถือบัตรคำ นะ2 คนนะคะให้ตัวแทนนักเรียนออกมาถือบัตรคำ2 คนคนหนึ่งอาจจะถือคำที่ผสมสระอัวแต่ไม่มีตัวสะกดอีกคนหนึ่งถือคำที่ผสมสระอัวแล้วมีตัวสะกดแล้วให้ นักเรียนที่อยู่ในชั้นสังเกตรูปคำว่าบัตรคำ2บัตรคำเนี้ยที่เพื่อนมายืนถือเนี่ยต่างกันอย่างไร เด็กก็จะบอกนะคะว่าคำแรกมีไม้หันอากาศ คำที่สองไม่มีไม้หันอากาศ แล้วก็ให้นักเรียนสังเกตต่อไปว่าเอ๊ะ ไม่มีไม้หันอากาศแล้วมีอะไรเพิ่มเข้ามา นักเรียนก็จะตอบได้ว่ามี ตัวสะกดเพิ่มขึ้นมาค่ะครูขาประมาณนี้ค่ะแล้วเด็กก็จะสรุปได้ด้วยตนเองนะคะว่าคำที่ผสมสระอัว เมื่อมีตัวสะกด คำที่ผสมสระอัวเมื่อมีตัวสะกดจะตัดไม้หันอากาศออกนะคะให้นักเรียนสรุปแนวคิดรวบยอดด้วยตนเองนะคะอย่าไปบอกนักเรียนนะคะห้ามบอกความคิดรวบยอดนักเรียนโดยเด็ดขาดนะคะให้นักเรียนสังเกตรูปคำนะคะแล้วก็ให้เขา ช่วยกันสรุปเขาจะจดจำได้ดีนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนสรุปเองนะคะความคิดรวบยอด ในขั้น summary นะคะ BBL 5 ขั้นก็จะมีขั้น warm up ขั้นที่1 warm up คือขั้นนำเราจะนำด้วยเพลงสระอัวนี่แหละ ขั้นที่2ก็คือ present เราจะ ขั้นนำเสนอความรู้ครูก็จะนำเสนอด้วยสื่อของจริงก่อนนะคะถ้ามีสื่อของจริงสื่อของจริงบัตรภาพบัตรคำสนทนากับนักเรียนเกี่ยวกับภาพนะคะว่านักเรียนขาภาพนี้คืออะไรคะสมมติว่าเรานำภาพวัวใช่ไหมคะ นักเรียนเคยเห็นวัวไหมคะวัวร้องอย่างไรวัวมีสีอะไร วัวกินอะไรเป็นอาหารคะวัวอาศัยอยู่ที่ไหนลูกไหนบ้านใครมีวัวยกมือขึ้น ก็คือเชื่อมโยงเข้าสู่ชีวิตประจำวันของนักเรียนค่ะคือสนทนาซักถามให้นักเรียนเรียนรู้บูรณาการข้ามกลุ่มสาระไปสาระอื่นด้วยนะคะก็อาจจะถามเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะก็คือเชื่อมโยงไปให้เด็กมีความรู้ดียิ่งขึ้นนะคะให้นักเรียนมีส่วนร่วมด้วยนะคะเราจะต้องถามนักเรียนแล้วให้นักเรียนตอบให้นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์กับครูก็คือมีปฏิกิริยาโต้ตอบกันในช่วงที่เราสอน นะเด็กก็จะอยู่กับเราตลอดนะเด็กก็จะไม่วอกแวกเด็กก็จะมีสมาธิที่ดีนะคะ การสอนอ่านแจกลูกสะกดคำการสอนบัตรคำใหม่เนี่ยคำใหม่นะเราก็สอนชั่วโมงละ10 คำก็พอนะคะ พอเราสอนอ่านแจกลูกสะกดคำให้นักเรียนอ่านพร้อมกันทั้งชั้นอ่านเป็นกลุ่มจับคู่กันอ่านอ่านรายบุคคลตามระดับตาม step การสอนภาษา นะไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็สอนเป็นสอนลักษณะเดียวกันนี่เลยนะคะก็เด็กก็จะ อ่านแล้วก็เขียนได้ถูกต้องด้วยนะคะต่อไป Learn Practice ให้นักเรียนเข้ากิจกรรมกลุ่มก็คือมีเด็กแต่ละกลุ่มก็จะมีเด็กเก่งปานกลางอ่อนอยู่ด้วยกันให้นักเรียนร่วมกันฝึกอ่านจับคู่บัตรคำบัตรภาพอ่านแจกลูกสะกดคำอ่านเป็นกลุ่มจับคู่กันอ่านอ่านรายบุคคลอยู่ในกลุ่มของเขานั่นแหละ ไม่ต้องให้เขาเดินไปจับคู่กับกลุ่มอื่นนะคะคือให้เขา ปฏิสัมพันธ์อยู่ในกลุ่มเขานั่นแหละ นะเขาก็จะเรียนรู้ได้ดีแล้วก็มีความสุขขั้นต่อไป summary ก็คือให้นักเรียนออกมานำเสนอผลงานนะ ผลงานกลุ่มนะคะแล้วก็ สรุปความคิดรวบยอดที่ครูพันธ์ได้นำเสนอไปแล้วนะคะคือให้นักเรียนมายืนถือบัตรคำ ระหว่างคำที่มีตัวสะกดแล้วก็คำที่ไม่มีตัวสะกดแล้วให้นักเรียนสังเกตรูปคำแล้วให้เขาสรุปแล้วก็ให้เด็กเขียนสะกดคำตามคำบอกเป็นการประเมินการเขียนสะกดคำรายบุคคลหลังจากที่เขาอ่านออกแล้วเขาต้องเขียนได้ด้วยนะคะเป็นการประเมินจุดประสงค์ไปด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ apply ให้นักเรียนนำคำไปแต่งประโยคนะคะอันนี้ก็คือเป็นการพัฒนาต่อยอดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เป็นการสร้างนวัตกรรมของนักเรียนนะคะตรงเนี้ยถ้านักเรียนเรียนรู้บรรลุตามเป้าหมายของการเรียนนักเรียนสามารถที่จะต่อยอดแล้วก็ทำนวัตกรรมของตนเองได้ก็คือแต่งประโยคเพื่อการสื่อสารนั่นแหละเป็นนวัตกรรมของเด็กขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะครูฤทธิ์ขาครบแล้วค่ะ ครบแล้วค่ะครูฤทธิ์ขา อาจจะเลยเวลานิดหน่อยนะคะเพราะว่าครูพันสอนภาษาไทยไปด้วยนะคะให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาขอบคุณมากๆค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะครูฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะเลิศเลยค่ะเลิศเลยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะ EP นี้เป็น EP ที่110ของการทำหมูแดดเดียวค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ